เชื่อมกันด้วยเสียงเพลงของ NCT อย่างนี้หรอดนตรีเป็นดนตรีเพลง Yesterday สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับบุมบีมนักเขียนนามปากกา Peakfan Writer ในช่วงนักเขียน Reaction กันอีกแล้วนะคะทุกคน และในวันนี้นะคะเรานะคะก็จะมา Reaction นะคะ เป็นตัวอย่างที่สองที่ปล่อยออกมาของหนุ่มๆ NCT สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะทุกคน อยากจะบอกว่ามีความงุนงงเล็กๆนะก่อนที่จะมาทำคลิปนี้เพราะว่าอยู่ๆค่ายก็ปล่อยตัวอย่างที่สองมา NCT สองพันยี่สิบเอ็ด YearDream Stage สาม Synchronization of Dream ซึ่งก็แปลประมาณว่าการประสานกันของความฝันประมาณนี้นะทุกคน sync อะความ sync อะความประสานกันของความฝัน of Dream ใช่ปะแล้วเรางงตรงที่ว่าเขาปล่อย stage ศูนย์มาใช่ปะ stage ศูนย์อันก่อน Seven Sense แต่ว่าเขาปล่อยตัวอย่างที่สองเป็น stage สามก็เลยงงๆว่าเอ้าเขาไม่เรียงแบบศูนย์หนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ยหรอมาศูนย์แล้วก็มาสามเลยเหรอเอ้ยงงอ่ะไม่รู้ไม่รู้ว่าคืออะไรเลยตอนนี้งง <laughs> ไม่รู้จะตีความยังไงเลยทุกคนไม่รู้จะตีความยังไงก็อ่ะไปไปดูกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเมาส์กันทีหลังนะว่าเออเออมันเป็นอะไรยังไงนะทุกคนไปโอ้ยใครอ่ะโอ้ยเฮนดรี่โอ้ยหล่อมากหล่อมากอ่ะยังไงเนี่ยโอ้ยมีเครื่องเป่าอันนี้อีกแล้วจำได้ปะที่ทรงชาญเป่าเมื่อคลิปที่แล้วโอ้ยเจมินอ้าวเจมินกับเฮนดรี่เป่าต่อยังไงการซิงก์กันของความฝันเฮ้ยอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าหลุดไปกวางยาอ้าวไม่ใช่นึกว่าหลุดไปกวางยาแล้วทุกคนนึกว่าเป่าแล้วก็แบบไปโผล่กวางยาอย่างเงี้ยอ๋อก็คือการซิงก์กันของความฝันก็คือน้องหลับแล้วก็น้องก็ฝันว่าน้องไปเป่าอันนั้นอยู่ตรงนู้นอย่างงี้หรออ่ะตีความไปเรื่อยละเนี่ย เออก็มีที่เป่าห้อยอยู่ตรงนี้ อะไรอะยังไงเนี่ย อุ๊ย เฮนโดรี่ อ๋อไม่ใช่ เอาอะไรเนี่ย เฮนโดรี่เอาที่เป่ามาให้อ๋อ ที่สร้อยเมื่อกี้ก็คือไม่มีเหรอ อ๋อ อ้าวใครมากดอีกแล้ว เฮ้ยน่ากลัวแล้วนะ เดี๋ยวนะ อุ้ยโอ้ยตกใจ โอ้ยตกใจอ่ะ เฮ้ย อุ้ยจอนนี่อ้าวโผล่มาหาจอนนี่เฉยเลยทุกคน น้องเจมินเปิดประตูเป็นรถไฟแล้วก็มาโผล่ที่จอนนี่ นั่งอยู่บน รถไฟเหรออันนี้คือรถไฟเหรอเหมือนเครื่องบินอะบนยานอวกาศอะ คือซิงค์มาหาจอนนี่งี้เลย โอ้โหก็คือแบบลุคประธานบริษัทมากทุกคน เหมือนเหมือนไม่ใช่รถไฟอ่ะเหมือนแบบ มันมีความเทคโนโลยีเนาะทุกคนแบบว่าเหมือนกับ อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว นี่น่ากลัวแล้วนะ พายุฝนอ้าวแล้วก็ตัดไปอย่างนี้เลย อ๋อ เหมือนน้องกำลังนั่งยานไปอวกาศอะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เมโลดี้นี้เพลง Yesterday จำได้ Yesterday ของ เอ็น ซี ที U จำได้ Yesterday แล้วก็มาหาน้องโชทาโร่แบบงงๆเลย ยังไงน้องก็เต้นแหละเพราะว่าน้องเก่งเต้น เดาเดาเดา อืม อืม
Try again.
โอเค อ่ะ ชูทาโร่จะไปหาใครอีก ก็คือเข้าไปในกระจกเลย อ่ะ ไปกวางยาไปเลย ไปเลย <laughs> อุ๊ย อ๋อ ซองชาน ก็คือมองเข้าไปแล้วก็เจอซองชานอยู่ การซิงกันของความฝันก็ยังไม่งง ก็ยัง ก็ยังไม่เข้าใจ ก็ยังไม่เข้าใจถึงคอนเซปต์นี้ โอ๊ย เนี่ย เครื่องเป่านี่อีกแล้วอ่ะ เขาเชื่อมกันด้วยเสียงหรือเปล่า เชื่อมกันด้วยเสียงเพลงของ NCT อย่างงี้หรอ เป่าเลยลูกเป่า ลูกเป่าเลย อุ้ยเนี่ยเสียงหลอนมาอีกแล้วเนี่ย แล้วก็จบ จ้ะ แล้วก็จบเลย เออ เออ อ่ะ ปรบมือก่อน ส่วนตัวแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เรียบเรียงอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ก็คือมันเป็นคอนเซปต์ การซิงก์กันของความฝัน การประสานกันของความฝันใช่ปะ ออกมาก็คือมีน้องสองคนนั่งเป่าขลุ่ย เอ้ยไม่ใช่ขลุ่ย มันคืออะไรไม่รู้ เป็นเครื่อง เครื่องเป่าอะไรสักอย่าง แต่ว่าเท่าที่รู้ก็คือเสียงอะ เสียงเครื่องดนตรีเนี่ยแหละ เป็นตัวซิงค์ให้น้องๆแต่ละคนไปถึงกัน น่าจะเป็นฟีลลิ่งประมาณนี้ เพราะว่าตอนแรกน้องสองคนเป่าใช่ปะ แล้วก็โผล่มาที่เจมินนอนอยู่ ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาแล้วก็เฮนโดรี่ก็เอาเครื่องเป่ามาให้มาเคาะประตู เอาเครื่องเป่ามาให้ พอน้องเจมินได้เครื่องเป่า เปิดประตูไปอีกครั้งหนึ่งก็คือกลายเป็นรถไฟ แล้วก็ ก็โผล่ไปหาจอนนี่ที่นั่งอยู่บนรถไฟ ซึ่งเป็นรถไฟที่เหมือนกับเป็นยานอวกาศ เออ มันไม่เหมือนรถไฟปกติอะทุกคน เป็นรถไฟที่จะต้องไปยังดินแดนอะไรสักที่หนึ่งที่แบบมหัศจรรย์แน่ๆ แล้วก็ตอนที่จอนนี่เห็นพายุฝนใช่ปะ แล้วก็เอาหูฟังมาใส่ก็คือดนตรีเป็นดนตรีเพลง Yesterday เป็นดนตรีเพลง Yesterday เราจำได้ของ NCT U ไปหาฟังได้ เออ มีความแบบ พอฟังเพลงก็ไปโผล่ที่น้องโชทาโร่เลย แล้วก็น้องก็เต้น พอเพลงของน้องเต้นจบ ก็ซิงค์ไปหาที่กระจก ไปหาน้องซองชาน แล้วก็พอน้องซองชานก็แบบงงๆอยู่แต่งหน้างงๆ แล้วก็สุดท้ายเสียงขึ้นอีกแล้วก็จบคลิป ก็คือมันน่าจะเป็นการซิงค์กันของเสียงที่ซิงค์หนุ่มๆ NCT เข้าหากันจักรวาลนี้อะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคน น่าจะเป็นประมาณนี้ แล้ว เฮ้ย ที่เราพูดไว้ที่คลิปที่แล้วอะที่บอกว่า NCT สองพันยี่สิบเอ็ด อะ เขาอาจจะเป็นฟีลเหมือนกับว่าดึงความทรงจำเก่าๆมา รื้อฟื้นความทรงจำเก่าๆหรือเปล่าเพราะว่าคลิปที่แล้วอะเราเห็นแล้วว่ามันคือ The Seventh Sense สัมผัสที่เจ็ดก็คือเป็นเพลงของ NCT U ใช่ปะแล้ว Mood and Tone ได้สีได้อะไรได้ทุกสิ่งอย่างดนตรีก็ใช่เลยส่วนมาคลิปนี้เราแอบได้ยินเพลง Yesterday อ่ะซึ่งก็เป็นของ NCT U อีกเหมือนกันเดานะทุกคนเดาขอโทษไว้ก่อนล่วงหน้าเดาว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้เป็นการทวนความทรงจำความหลังของ NCT ตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยสำหรับ NCT สองพันยี่สิบเอ็ด อาจจะเป็นประมาณนี้นะเพราะว่าเดี๋ยว NCT สองพันยี่สิบสอง ก็คือเขาจะเหมือนกับเริ่มจักรวาลใหม่แล้วอะเนี่ยเรามาทบทวนความหลังก่อนแล้วค่อยไปต่อที่เฟสใหม่หรือเปล่าอาจจะเป็น feel นี้นะทุกคนเพราะว่าเขาจะ day unit ใหม่อีกเยอะแยะมากมายยุโรปญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยมั่วมั่วอยากจะบอกว่ามั่วแต่ว่าก็อิงอิงความความที่เขาเมาส์กันใน Twitter อิงอะไรหลายๆอย่างนะทุกคนก็อาจจะเป็น feel ประมาณนี้ก็ถ้าใครนะคะบอกว่าไม่ใช่หรอกพี่มันเป็นแบบนี้ต่างหากอ่ะมาเมาส์กันมาเมาส์กันเราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยเราทายผิดนะทุกคนเพราะว่าเราก็คิดว่าเราอาจจะทายผิดเพราะว่าเราไม่เคยทายถูกเลยสำหรับ NCT นะทุกคนก็มาเมาส์กันได้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็บุมบีมก็จะขอพอไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าค่ายนะคะปล่อยมาอีกนะคะเชื่อว่าจะต้องมาอีกเพราะยังไม่ครบคนเลยเนาะยังไม่ครบยี่สิบเอ็ดคนเลยก็จะมาทำ reaction อีกนะคะถ้าค่ายปล่อยตัวอย่างออกมาอีกนะคะก็สำหรับวันนี้บูมบีมก็ขอตัวก่อนกันแล้วกันนะคะไว้ไปเจอกันคลิปต่อๆๆๆไปนะคะหวังว่าทุกคนจะยังอยู่กับบูมบีมนะคะยังฟังคลิปยังรอแบบคลิป reaction คลิปอื่นๆของเราด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะแล้วก็มาเมากันได้อย่างที่บอกนะคะก็วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย